สวัสดีครับ เพื่อนๆนักสะสมคนรุ่นใหม่ วันนี้ช่องสมาคม ชาแนล จะนำเหรียญ กาญจนา มาให้ข้อมูลเกี่ยวกับความแปลก ให้เพื่อนๆนักสะสมคนรุ่นใหม่ ได้รับข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญ ที่มีความแปลก แปลกแบบไหน ก็ไปชมนะครับ เหรียญกาญจนา นะครับ ด้านก้อย นะครับ จะไม่มีความผิดปกติอะไร นะครับ แบบธรรมดา เป็นรูปกาญจนา แต่ด้านหน้า มีความแปลก ตรง ตรงนี้นะครับจะห่างจากขอบ จะห่างจากขอบ สีเงิน นะครับตรงบ่าจะห่างจากขอบสีเงิน ด้านขวา ด้านซ้ายจะติดขอบ ขอบนอกก็จะมี มีขอบซ้อน นะครับมีขอบซ้อน นี่คือความแปลกของเหรียญกาญจนา แล้วก็มาดู อีก ด้านหนึ่ง ก็คือขอบ ขอบด้านฟันเฟือง ก็จะมี มีความแปลก มีสองขอบ ขอบหนึ่งก็จะโล้นขอบหนึ่งก็จะมีฟันเฟืองแต่อยู่ในเหรียญเดียวกัน นะครับ เหรียญที่หนึ่งเหรียญที่สอง เหรียญที่สองก็เหมือนกัน เป็นลักษณะเหมือนกัน นะครับเหรียญนี้จะ แปลกด้านซ้ายเหรียญเมื่อกี้แปลกด้านขวา นะครับ เนี่ยตรงขอบ ตรงบ่า จะห่างกับขอบ สีเงิน ด้านซ้ายด้านขวาจะติดขอบ แล้วก็ ขอบนอก ก็จะมี ซ้อน มีซ้อน ขอบซ้อนนะครับ แล้วก็ด้านข้าง ก็จะลักษณะเหมือนกัน สองขอบ ขอบหนึ่งจะมีฟันเฟือง ขอบหนึ่งจะโล้น อยู่ในเหรียญเดียวกัน นะครับ เหรียญที่สอง เหรียญที่สามก็เหมือนกัน <coughs> ต่อไปนะครับ เหรียญที่สาม ก็เหมือนกัน นี่คือเหรียญกาญจนาที่แปลก ขอบซ้อน ก็มาอีกเหรียญหนึ่งนะครับ เหรียญนี้ก็ ไม่มีขอบเหมือนกัน ตัดผิดพลาด เกิดขึ้นที่บล็อก เหรียญ แรกนาขวัญ ชนิดหนึ่งบาทของรัชกาลที่เก้า ด้านนี้จะไม่มีขอบ แต่ด้านนี้จะมีขอบ อันนี้คือด้านหน้า ต่อไปด้านหลัง ด้านหลัง ขอบ หายนะครับ ขอบหาย ตัวหนังสือก็ถูกตัด ไปข้างหนึ่ง นะครับ นี่คือความแปลก ของเหรียญ ก็นำมารีวิวให้เพื่อนๆนะครับได้รับทราบข้อมูลกัน นี่คือรายการแนะนำ เหรียญแปลกนะครับ เพื่อนๆอย่าเข้าใจว่า ทางช่อง ประกาศรับซื้อนะครับ ไม่ได้รับซื้อนะครับ คือนำความแปลกมาให้ดู เท่านั้นเอง นะครับ เหรียญนี้ก็แปลก นะครับ ชนิดหนึ่งบาทปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบ แปลกแบบไหน เหรียญนี้ เหรียญนี้จะเป็นสีเงิน เหรียญนี้จะเป็นสีทองเหลือง นะครับปีพศเดียวกัน สองพันห้าร้อยสามสิบ ดูรูป พระเจ้าแผ่นดิน ก็ไม่เหมือนกัน นะครับ เหรียญสีเงิน ก็ดู รูป พระเจ้าแผ่นดิน เหมือนกับ อ้วนๆนะครับ พระเศียรใหญ่ ดูเหรียญสีเหลือง พระเศียรเล็ก นะครับ ตามภาษาเซียน เรียกกัน มาดูด้านหลัง ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบ ตัวหนังสือก็ไม่เหมือนกัน ด้านข้าง บางหนาต่างกัน น้ำหนักก็ต่างกัน ชั่งแล้ว เหรียญสีเหลืองจะมีน้ำหนักแค่ สามจุด สามจุดสามแปด เหรียญสีเงิน สามจุด ห้าสอง หนากว่ากัน หนักกว่ากันเยอะ นำมารีวิวให้เพื่อนๆ ได้รับรู้เกี่ยวกับเหรียญแปลก สำหรับคลิปนี้ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ คลิปหน้า เจอกันใหม่ สวัสดีครับ